ສຳລັບໃນຄລິບນີ້ກໍຄືຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແນະນຳວິທີການທີ່ເຮົານີ້ຈະປ່ຽນເນາະຈາກ Facebook ທຳມະດາເນາະໃຫ້ເປັນ Facebook Professional ຫຼື Facebook ແບບມືອາຊີບ ເພື່ອໃຫ້ສາມາດທີ່ຈະເປີດສ້າງລາຍໄດ້ເນາະຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຂົ້າມາແบບນີ້ປຶບເຮົາກໍມາທີ່ Profile ຂອງເຮົາເນາະຄລິກເຂົ້າໄປໃນ Profile ຂອງເຮົາໄດ້ເລີຍເນາະຄລິກບ່ອນນີ້ກໍໄດ້ ຫຼັງຈາກທີ່ຄລິກເຂົ້າໄປໃນ Profile ເນາະໃຫ້ບັນດາທ່ານມາສັງເກດບ່ອນນີ້ບ່ອນສາມຈ້ຳຕົວນີ້ເນາະນີ້ວິທີການເນາະວິທີການປ່ຽນເພື່ອໃຫ້ມັນສາມາດที่จะเปิดสร้างรายได้เนาะส่วนว่ามันสิสร้างรายได้ได้หรือบ่ได้อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งเนาะอ่าเอาคลิกเข้าไปปึ๊บบ่อนนี้ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาเนาะเลื่อนลงมาแล้วมันจะมีตัวนี้ เห็นบ่อ่าเปิดตัวนี้เนาะสมมติว่าข้าพเจ้าจะทำการเปิดเราสามารถที่จะเปิดและก็ปิดได้เนาะปึ๊บเข้ามาบ่อนนี้นี่ หลังจากที่เฮาเข้ามาประมาณนี้ปึ๊บเขาจะบอกว่าเวลาที่เฮาอานาเปิดตัวนี้นี่เนาะก็คือเขาจะอานาสามารถที่จะ unlock เนาะในการสร้างรายรับจากคอนเทนต์เองต่างๆของเฮาเขาว่ากันไปเนาะหลังจากนั้นให้เฮานี่กดเปิดเนาะประมาณนี้ อันนี้คือวิธีในเบื้องต้นเนาะวิธีในเบื้องต้นปึ๊บก็คลิกเข้าไปเนาะตามสเต็ปตามขั้นตอนอย่างต่างๆนั่นแหละเนาะนี่ก็จะมีอย่างต่างๆนะหลังจากที่เราเปิดโหมดตัวนี้ปุ๊บเนาะหลังจากที่เราเปิดโหมดตัวนี้ปุ๊บแล้วเรากลับไปที่เรากลับไปที่หน้า Facebook ของเราเนาะมันก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้ แล้วในที่นี้เรามากวดเช็คเนาะโดยการมาบ่อนบ่อนนี้มันจะบ่คือเก่าเนาะบัดนี้เนาะมันจะบ่คือเก่าละคลิกเข้าไปปุ๊บหน้าแดชบอร์ดตัวนี้มันยังค้างอยู่เนาะมีหยังแน่เป็นหยังให้เฮาเลื่อนลงมาเนาะเลื่อนลงมาปุ๊บแล้วมันจะมีคำว่าการเปิดสร้างรายได้อยู่ในนี้ เห็นบ่นี่การเปิดสร้างรายได้เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปเบิ่งว่าในปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้กับตัวใดแด่เนาะอ่าคือตัวนี้ของข้าพเจ้านี่ดาวเห็นบ่ดาวนี่มันสามารถที่จะเปิดได้ละเนาะส่วนตัวอื่นนี่ยังบ่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เห็นบ่ถ้าในกรณีที่ว่าดาวมันเปิดได้เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้ทันทีเนาะคือในการตั้งค่าตัวนี้นี่ เดี๋ยวข้าพเจ้ายังบ่สามารถที่จะแนะนำรายละเอียด เพราะว่ามันต้องใช้เวลาและต้องได้ศึกษาอย่างละเอียด